สวัสดีครับผมกับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนแล้วกันครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องส่องพระเสืออุบลนะครับ ห่างหายไปนานนะครับ ก็มีภารกิจเยอะนะครับ ช่วงนี้ นะครับ ขออนุญาตนะครับ นำเสนอพระ หล่อแล้วกันนะครับ หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานองค์นี้นะครับ ได้มาจาก น้องคนหนึ่งนะครับ เขาไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ เอามาให้ดูนะครับ ก็เลย เอามาให้พี่ๆเพื่อนๆช่วยกันดูนะครับ ผมดูว่าเป็น พิมพ์นิยมนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ดูเป็นพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับ เขาว่าหลักหลายล้านมากนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับเป็นรองจากพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่ด้านหน้านะครับ จะมี คราบ ขี้เบ้านะครับ นี่ เป็นหล่อโบราณนะครับ หล่อประกบหุ่นเทียนหุ่นขี้ผึ้งนะครับ นี่นะครับ ใบหน้าดวงตานะครับ จมูกกลมชัดนะครับ การลักษณะการหล่อโบราณไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าศึกษาอยู่แล้ว ตามกระแสทองโลหะผสมอะไรก็ตามแต่นะครับ นี่นะครับ จะมีสีหลายๆสีนะครับ เป็นสีมันม่วงมันเทศนะครับ นี่นะครับ สีเข้มอ่อนจางนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนี่นะครับ เป็นการแต่งตะไบนะครับ ประกบหุ่นขี้ผึ้งนะครับ ด้านนี้นะครับ เป็นการแต่ง ประกบหุ่นเทียนหุ่นขี้ผึ้งนะครับ อันนี้นะครับ ดูนะครับ เม็ดตาซ้าย นะครับ ตาซ้ายจะต่ำนะครับ เหมือนหมวกแก๊ปอย่างที่เขาบอกนะครับ จมูกจะโด่งมีปากนะครับ นี่นะครับ ยิ้มนะครับ แล้วก็ใต้คางนะครับ อย่างกระสีไอ้นี่ก็ชาย นะครับ ชายจีวรนะครับ ด้านข้างนะครับ มีขี้เบ้านะครับ เยอะนะครับ เป็นลักษณะของหุ่น ขี้เบ้า นี่นะครับ คาบการ โลหะผสมนะครับ ลักษณะเนื้อพระจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ใบหูจะตกบ่านะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ตรงนี้ก็ได้มาด้วยความบังเอิญนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ชายจีวร นะครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่ ดูเนื้อพระนี่นะครับเนี่ย น้ำโลหะหล่อไม่เต็มก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นธรรมชาติของการหล่อโบราณนะครับ ลักษณะการหล่อนะครับ ผิวพระโลหะจะไม่ นี่นะครับขยายให้ดูนะครับ นี่ใต้ฐานนะครับชัดเจนนะครับใต้ฐาน การแต่งตะไบ การเก็บงานแต่งตะไบช่อชนวนนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ ดูสีของโลหะเป็นหลักด้วยนะครับ เนื้อพระนะครับพูดถึงเนื้อพระ นี่นะครับ ดูหน้าแข้งนะครับดูการวางมือนะครับของ แม่พิมพ์นะครับพระชงหน้าแข้งนะครับจะคมจะลึกนะครับ หล่อโบราณหล่อได้สุดยอดมากนะครับองค์นี้ก็ จะเป็นหล่อช่อนะครับ แล้วก็ตัดแต่งทีละองค์นะครับดูลักษณะผิวของโลหะนะครับ ผิวของพระนะครับ เนี่ยเนื้อพระนะครับนี่ เดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ นี่นะครับ พิมพ์นิยมนะครับ ผมดูว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับ หายากอยู่นะครับเพราะว่าดูตามลักษณะของเนื้อพระผิวพระจะแห้งนะครับแห้งเป็นธรรมชาตินะครับ น้อง ห้อยคอนะครับ เลยขอดูนะครับ น้องขายน้ำลำไยนะครับ ขอดูนะครับชอบนะครับชอบเป็นการส่วนตัวอีกหนึ่งองค์นะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับ นี่นะครับข้างบนพระเศียรนะครับ พระเศียรโล้นดูภาพรวมนะครับดูด้านข้างนะครับกับช่องส่องพระเอามาให้ดูนะครับเสือบน นี่นะครับผิวโลหะลักษณะ ชัดเจนมากนะครับเนี่ยดูใบหูนะครับจะลึกมากเลยนะครับ หุ่นทำหุ่นขี้ผึ้งได้ดีมากเลยนะครับนี่นะครับขี้เบ้าคาบ เยอะนะครับนี่ สุดยอดนะครับ ผิวโลหะนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับใต้คางเห็นไหมครับ จะลึกนะครับ เป็นธรรมชาติ สุดๆพระหล่อโบราณนะครับ พิมพ์นิยม ใบหน้าอวบอิ่มนะครับ จมูกกลมโตนะครับ นี่นะครับ ตาขวาจะสูงกว่าตาซ้ายนิดนึงนะครับดูลักษณะ ให้ดูเป็นผิวของหลัก ผิวพระเป็นหลักนะครับโทษที นี่นะครับ รอยแต่งตะไบโบราณนะครับ นะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะครับพิมพ์นิยมนะครับกับช่องส่องพระเสืออุบลนะครับมีโอกาส เอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับน้อมรับทุกคำติชมนะครับทักเข้ามาดูครับว่าตอนนี้หลักหลายล้านนะครับ หายากนะครับแต่ทำเลียนแบบก็มีนะครับยอมรับว่ามีนะครับทำเลียนแบบออกมาเยอะ นะครับหลวงพ่อเงิน นะครับ ก็เป็นพระดีพระดังของ เมืองไทยอีก หนึ่งองค์นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิจิตรนะครับ เป็นพระที่สุดยอดนะครับ รูปหล่อมีพิมพ์ขี้ตานะครับเป็นหลัก3ชาย4ชาย5ชายก็ว่าไปนะครับแล้วก็พิมพ์นิยมนี่แหละครับ นิยมก็มีหลายบล็อกนะครับแต่ว่าผมว่า ด้วยความรู้สึกส่วนตัวนะครับชอบนะครับองค์นี้ชอบ เห็นน้องเขาขอดูเลยเพราะเป็นเขาห้อย กรอบพลาสติกนะครับเป็นกรอบพลาสติกเก่าๆแต่เป็นกรอบพลาสติกร้าวนะครับแต่ก็จะมี ขอบเหมือนไอ้ขอบ อะไรขอบเลสโบราณนะครับ ผมเลยขออนุญาตแกะน้องเขาดูนะครับเอามาทำช่องนะครับ นี่นะครับลักษณะผิวของโลหะของเนื้อพระการหล่อการแต่งตะไบนะครับดูเอาที่องค์พระเนื้อพระนะครับ ไม่ได้เจอกันนานครับ ก็ยินดีนะครับ แล้วก็น้อมรับทุกคำติชมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนี่นะครับ นำมาให้ดูให้ชมกันนะครับกับช่องส่องพระเสือบนนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้นะครับ พิจารณาเอาตามองค์พระนี่ครับรอยตะไบนะครับ โบราณจริงๆนะครับตะไบเก่านี่นะครับ แต่งนะครับทำเสร็จจะแต่งนะครับ อันนี้ก็ส่องให้ดูพอ เป็นพิธีนะครับถ้าองค์จริงเนี่ยสวยนะครับผมไม่อยากสัมผัสเยอะนะครับถ้าสัมผัสไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดูคราบ ขี้เบ้าการหล่อแล้วกันนะครับภาพหล่อโบราณเนี่ยจะมีลักษณะ ผิวอย่างนี้นะครับพระหล่อที่เป็นหล่อโบราณผิวแห้งนะครับ ผิวแห้งนะครับ ผ่านอายุนะครับมา เยอะนะครับ ก็นำมาฝากกันเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับจะนำเสนอพระอะไรนะครับกับช่องส่องพระเสือบนเนาะนะครับ ฝากกดติดตามไว้แล้วกันนะครับท่านผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับ น้อมรับทุกคำติชมพูดคุยกันได้นะครับ หายากนะครับเป็น ผู้ที่มีความรู้นะครับดูรู้เลยนะครับเนี่ย ผู้ที่ เก่งในด้านพระหล่ออยู่แล้วนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ